ทาง JP Bar fitting นะครับทำไมถึงเลือกใช้อาหาร MTB สิบแปด และ สิบหกสำหรับแม่พันธุ์โดย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีการแลกเนื้อที่ดีจากอาหารคุณภาพพรีเมียม โดยมีโปรตีน ไขมัน และพลังงานที่เหมาะสมกับวัวประกวด มีโปรไบโอติกช่วยเติมจุลินทรีย์ในระบบทางเดินสร้างสุขภาพที่ดีแก่วัว ส่วนแม่พันธุ์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ มีระบบสืบพันธุ์ที่ดี สามารถมีลูกได้ทุกปี โดยที่วัตถุดิบทั้งสองนี้สร้างจากพันธุ์พืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยหายห่วงครับ ครับ สวัสดีครับผม ผมนิกนะครับ JP Bar fitting นะครับ ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม JP Bar Farm นะครับ แต่ก่อนนะครับก็คือเราเลี้ยงแม่พันธุ์ แล้วก็จุดเริ่มต้นมาคลอดลูกมา เราได้เห็นพันธุกรรมของเขา มันเลยได้เป็นต่อยอดในการทำโรงเรียนประกวดนี้ขึ้นมาครับผม ก็เลยเริ่มจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับผม เราได้ทำประกวดลูกผสมของเราและพี่ครับ โดยมีพ่อที่อยู่เบื้องหลังนะครับทำมาไปที่งาน บี บี ซี เอส ครั้งที่ ห้า ครับผม เราได้รางวัล Reserve Grand Champion ก็เลยได้เป็นต่อยอดมาในการทำโรงเรียนในครั้งนี้ครับผม ประโยชน์ของการทำโรงเรียนประกวดนะครับ ก็คือ หนึ่ง สร้างสมาธิสร้างความเชื่องให้วัว แล้วก็สามารถจัดการได้ง่าย ฉีดยาจับผสมเทียมอะไรนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือสามารถเดินสนามประกวด แล้วก็ระดับมาตรฐานได้นะครับ โดยการจัดการนะครับก็คือช่วงเช้านะครับ เราจะผูกโยงเพื่อสร้างสมาธิ สองถึงสาม ชั่วโมงในการอาบน้ำแล้วก็ตากแดดแล้วเข้ามาช่วงสายๆเรามาให้อาหารให้อาหารทั้งหมดสี่มื้อด้วยกันนะครับ มื้อละสองกิโลครับ แล้วต่อมานะครับ ช่วงบ่ายนะครับ เราจะมาพาเขาเดินเพื่อออกกำลังกายและจัดท่าต่างๆ เพื่อฝึกท่า front profile side profile ช่วงเย็นก็พาเดินเพื่อสร้างกล้ามเนื้อและเพื่อผ่อนคลายเขาไปด้วยกันครับ ทาง JP Bar fitting นะครับทำไมถึงเลือกใช้อาหาร MTB สิบแปด และ สิบหกสำหรับแม่พันธุ์โดย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีการแลกเนื้อที่ดีจากอาหารคุณภาพพรีเมียม โดยมีโปรตีน ไขมัน และพลังงานที่เหมาะสมกับวัวประกวด มีโปรไบโอติกช่วยเติมจุลินทรีย์ในระบบทางเดินสร้างสุขภาพที่ดีแก่วัว ส่วนแม่พันธุ์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ มีระบบสืบพันธุ์ที่ดี สามารถมีลูกได้ทุกปี โดยที่วัตถุดิบทั้งสองนี้สร้างจากพันธุ์พืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยหายห่วงครับ วัวเป็นสัตว์กินหญ้าครับ เป็นอาหารหยาบไม่ว่าหญ้าฟาง และมีอาหารข้นที่สมดุลกัน สร้างสุขภาพที่ดีแก่วัว ผมคนหนึ่งครับ ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาววัวทุกคน สู้และอดทนไปพร้อมๆกัน เดินหน้าไปด้วยกันนะครับ ในภาวะเศรษฐกิจนี้เราต้องลดรายจ่ายให้มากที่สุด มีสมดุลให้แก่วัวที่ท่านรักต่อไป ขอเป็นกำลังใจครับผม